นอกจากมูลนิธิ นอกจากบรรดานาฏศิลปินน้อยใหญ่ที่ร่วมกันแสดงโขนในแต่ละตอนแต่ละปีเนี่ยนะคะ จริงๆต้องเรียนถามแนวทางการส่งเสริมของทางภาครัฐด้วยนะคะ อย่างเช่นกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่ง มี บทบาทภารกิจเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมในเรื่องนี้นะคะ แนวทางเป็นอย่างไรนะคะ ต้องเรียนถามท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
ผมขออนุญาตนำเรียนในสองนัยยะนะครับนัยยะที่หนึ่งเนี่ย ต่อกรณีของโขนนะครับของมูลนิธิสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ อย่างที่ท่านผู้หญิงจรุงจิตได้กรุณานำเรียนที่ประชุมครับว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับที่ เตรียมการแล้วก็เริ่มแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมคิดว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตราบใดที่มูลนิธิ ยังจัดการแสดงโขน กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มีแนวทางที่จะตอบสนอง พระราชปณิธานของพระองค์ท่านในทุกครั้งนะครับแล้วก็ เราจำได้ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ในเชิงกายภาพของกระทรวงวัฒนธรรมรอบนอกหอประชุมเนี่ย ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับปีที่แล้วผมลงไปดูจัดจราจรให้รถไหลโฟลว์กลับได้เองเลยนะครับตอนนี้ก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นในเชิงกายภาพนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงภายในโรงละครนะครับภายในหอประชุมใหญ่ เราก็พัฒนาปรับปรุงตลอดเวลานะครับถึงแม้จะใช้งานอย่างหนักแต่ว่าการ maintenance ก็จะ ต่อเนื่องตลอดนะครับหอประชุมเล็กแห่งนี้นะครับก็เตรียมการนะครับเพิ่งจะปรับปรุงซ่อมระบบแอร์ไปให้สามารถจะรองรับกิจกรรมต่างๆได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ค่ะ
งานรายการประจำปีนะครับเช่นโขนนะครับการอำนวยอำนวยความสะดวกสบายแก่ผู้มาชมนะครับก็พัฒนาให้มีความต่อเนื่องอย่างตลอดนี่คือนัยยะที่หนึ่งนะครับ แล้วก็โขนกุมภกรรณทดน้ำนี้เนี่ยก็จะเปิดทำการแสดงในระหว่างวันที่ห้าพฤศจิกายนถึงห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับหนึ่งเดือนเต็ม ที่ท่านผู้หญิงได้นำเรียนว่าเปิดจองบัตรมาตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็มีเวลาอีกประมาณ สองสาม เดือนนะครับที่ ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงแต่ว่าเมื่อ หอประชุมใหญ่ว่างปั๊บเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้ามาติดตั้งระบบต่างๆทำฉากอะไรต่างๆนะครับอำนวยความสะดวก ในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ทุกประการนะครับเพื่อที่จะให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับอันนี้ก็คือนัยยะที่หนึ่งในการสนับสนุนโขน ของมูลนิธินะครับนัยยะที่สองนะครับเมื่อเมื่อสักครู่ท่านผู้หญิงได้กรุณาพูดถึง โขนนะครับได้รับ การประกาศจากยูเนสโกนะครับในคณะกรรมการ Intangible Cultural Heritage นะครับหรือว่าคณะกรรมการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับ ประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับให้โขนเป็นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ค่ะ
ของประเทศไทยเป็นรายการที่หนึ่ง นะครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่เป็นคู่ภาคีอนุสัญญาในอนุสัญญาดังกล่าวนะครับ ครบรอบหกปีแล้วนะครับโขนเราจะต้องรายงานผลต่อยูเนสโกในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยูเนสโกขึ้นทะเบียนโขนให้เรานะครับ โขน ยั่งยืนมาตั้งแต่พระองค์ท่านได้กรุณานะครับพระราชปณิธานเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มมาแสดง สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นมาอีกเกือบ สิบ ปีนะครับที่ยูเนสโกได้ประกาศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ รายการที่สองนะครับที่เขาประกาศให้เราก็คือนวดไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูเนสโกก็ประกาศให้เราในเรื่องของโนรา
โนราค่ะ
นะครับ ผมคิดว่าสามรายการนี้เนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนนะครับ เมื่อกี้นั่งคุย ตอนระหว่างที่น้องเขา ทำการแสดงให้ชมเนี่ยโขนลงมาถึงรุ่นเด็กและเยาวชนเนี่ยการสืบทอดจะมีต่อไประยะยาวเลยนะครับ
เรียนถามท่านอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะท่านอาจารย์นิภาที่ผ่านมาเราเราได้เรียนรู้อะไรและพัฒนาการร่วมกันกับการแสดงโขนมูลนิธิแต่ละปีแต่ละปีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันอย่างไรแล้วก็การเตรียมความพร้อมบุคลากรของเราด้วยค่ะ
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้รับมอบหมายให้ จัดการแสดงโดยการเริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกผู้แสดงนะคะค่ะก็ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้แสดงเรียบร้อยแล้วในปีนี้นะคะท่านผู้หญิงเน้นมากบอกว่าอย่าลืมนะ อธิการต้องประกาศให้ทั่วถึงต้องมี นักเรียนนักศึกษาเด็กๆภายนอกด้วยนอกจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะปีนี้มีสถานศึกษามาสมัครทั้งหมดสามสิบหกแห่งท่านค่ะค่ะ
โอ้
สามสิบหกแห่งค่ะหลังจากการคัดเลือกแล้วแน่นอนต้องหาผู้ที่ มีฝีมือลายมือยิ่งยวดเลยนะคะค่ะก็ได้มาทั้งหมดสิบหก
ค่ะ
สิบสองแห่งนะคะค่ะ
อืม
ได้แก่ทาง วิไลนาฏศิลป์นะคะแล้วก็วิไลนาฏศิลป์สุพรรณบุรีวิไลนาฏศิลป์อ่างทองแล้ววิไลนาฏศิลป์ลพบุรีนะคะค่ะคือเนื่องจากว่าจะได้สะดวกในการเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วก็แบ่งกันให้ให้ทั่วถึงด้วยก็เลย กำหนดเฉพาะนาฏศิลป์สี่แห่งนี้ก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวปีต่อๆไปค่อยเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานไป แล้วก็มีคณะศิลปะนาฏดุริยางค์ศิลปศึกษานะคะ
ค่ะ
ในสังกัดสถาบันดุริยศิลป์นั้นมีหก แห่งนะคะหกสถานศึกษาและมีอีกหกแห่งค่ะที่ได้รับการคัดเลือกคือโรงเรียนจิตรลดาค่ะท่านค่ะแล้วก็ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะค่ะแล้วก็ศรีนครินทร์วิโรจน์นะคะแล้วก็สาธิตศรีนครินทร์วิโรจน์ ฝ่ายมัธยมนะคะแล้วก็ราชมงคลธัญบุรีนะคะแล้วก็ปีนี้มีราชมงคล
ค่ะ
รัตนโกสินทร์พ่อช่างนะท่านค่ะ
อ๋อค่ะ
มาค่ะก็เอ๊ะ เขาไม่ได้เปิดนาฏศิลป์ดนตรีแต่ปรากฏเขาสนใจแล้วเขาไปเรียนที่ชมรมต่างๆแล้วก็มาคัดเลือกค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้เป็นตัวเอกด้วยค่ะเดี๋ยวก็คงจะประกาศกันต่อไปนะคะค่ะก็ปีนี้ผู้แสดงทั้งสิ้นนะคะสี่ร้อยแปดคนค่ะ
นั่นแน่ สี่ร้อยแปด คน
ค่ะ